กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านทุกท่านแขกทุกคนนะครับผมอ่ะวันนี้ผมก็จะพามาชมสุดยอดของสุดยอดของสุดยอดเลยนะครับผมชาตกาลร้อยปีนะครับหรือหรือสมญานามพันล้านสองนั่นเอง อ่ะโหผมจะให้ดูนะครับผมว่าทำไมราคาถึงขึ้นเอาขึ้นเอานะครับผม อ่าราคาจะแพงกว่ากะไหล่ทองลงยาแดงแล้วนะครับผมตอนนี้ อ่ะนี่ความสวยนะครับผมนี่มีอยู่ในใบรายการของรวยพันล้านปีห้าห้าด้วยนะครับผมผมไม่แน่ใจว่าด้วยความนิยมด้วยอันนี้หรือเปล่าถึง ทำให้ราคาถึงพุ่งถึงแรงนะครับผมผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่ารวยพันล้านปีห้าห้านี้จะ ในรายการเนื้อจะมีน้อยเนื้ออะไรอย่างนี้นะครับผมส่วนชาตกาลร้อยปีจะเยอะเนื้อนะครับผมจะมีหลากหลายเนื้อก็ว่ากันไป อ่ะนะครับผมมาเรามาชมความสวยนะครับผมมาความเดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูจากนอกซีนเลยนะครับผมนี่ของโอ้โหดูดิ ผิววิ้งวิ้งผิวกระจกเลยนะครับผมจะเป็นทองแดงรมดำนะครับผมโอ้โหรูปแบบนั่งพานนะครับผม ด้านหลังพี่ๆอ่ะดู ความเรียบร้อยนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะส่องให้ชมนะครับผม อ่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูรวยพันล้านปีห้าห้าก่อนอ่ะรูปแบบนะครับผมดูเห็นไหม ใบหน้านะครับผม ใบหน้ารูปร่างหลวงพ่อจะดูเรียวๆกว่านะครับผมของชาตกาลร้อยปีส่วนรวยพันล้านปีห้าห้านั้นจะดูรูปร่างอวบๆหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับผม และอย่างอื่นก็คือจะเหมือนกันเลยจะเหมือนรวยพันล้านปีห้าห้าเปียบเลยนะครับผมรูปแบบ อ่านี่นะครับผม จะประมาณนี้เลยพี่ทุกท่าน นี่ดูด้านบนนะครับผมด้านบนก็จะเป็น พระพระพุทธองค์อ่า แล้วก็จะเป็นหลวงพ่อนั่งขัดสมาธินะครับผมเล็บต้องติดแบบนี้นะครับผมอ่ะดูลวดลายต้องชัดลายพานต้องชัดอย่างนี้นะครับผม เราชมด้านหลังด้านหลังนี้ก็คือแตกต่างกันแค่ด้านล่างเลย นี่แตกต่างกันแค่มูลนิธิเลยนะครับผมมาเรามาชมด้านบน อ่ะอักขระเลขยันตรงกลางเหรียญก็คือยันพุทธซ้อนหรือยันพระเจ้าห้าพระองค์นั่นเองนะครับผม อ่าผิวกระจกวิงวับแบบนี้เลยนะครับผมจะเป็นพื้นผิวเรียบตึงขอบเรียบนะพี่นะจะเป็นพื้นผิวเรียบตึงขอบเรียบพี่พี่ต้องจำไว้เลยนี่ต่อโค้ดมาอุด้านบนคำว่ามูลนิธิส่วนโค้ดตัวเลขต่อด้านล่างคำว่ายุยาโอ้นี่สวยเลยหนึ่งแล้วก็ตองสี่นะครับผม อ่ะดูขอบนะครับผมขอบต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นเลย อ่าขอบพื้นผิวด้านหลังนะครับผมขอบพื้นผิวด้านหลัง อ่านี่โค้ดมาอุต้องตอกแบบนี้เท่านั้นนะครับผมนี่จะตอกสไตล์แบบนี้เลยถ้าเจอลึกหรืออะไรอย่างมากกว่านี้คือปลอมเลย รอยตัดสำคัญที่สุด รอยตัดสำคัญที่สุดผมบอกไว้ก่อนอ่ะนี่พี่ๆทุกท่านใครมีลองเอามาเทียบกันดูได้เลยนะครับผมรอยตัดต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะฮะ อ่านี่ครับผม สวยเลยนะครับพี่ๆทุกท่านรอยตัดต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับผมใครมีเอามาดูเลย นี่นะครับผมสุดยอดความสวยสุดยอดความดูแพงดูดูขรึมขลังนะครับผม อ่าทองแดงนะครับผมสุดทุกรุ่น บอกได้เลยนะครับผมสำหรับพระที่ออกมาใหม่นะฮะ อ่ะวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ความแพงความสวยความหรูต้องยกให้ทองแดงครับผมขอบคุณครับ